ก็ว่าเบาหวานขึ้นมาแล้วขาดคำ
มีความสุขความเจริญ ความเจ็บจะได้ความไข่อยาสิมีให้อยู่ดีมีแห้งน้ำลูก
โอ้มันสนว่าข่อยเจ็บผ่าอยู่ พ่อแฟงสนว่า
เอา
น้ำหลานน้ำน้องน้ำนุง
หานั่นน้ำหวานมาให้แม่แน่พะนะ
ผูกให้กันนำแต่คนเก่ายัง
เอาท้อง
ผู้วันผู้วันผู้เฮ็ดที่จะนั่งเฝ้าเตาก็ยอเยอะ
เอาไปตั้งคือผูกให้แล้ว
มาเด้อให้อยู่ดี
สาธุสาธุเด
ยังมันมันหวานหลายซะ
มีแห้ง มัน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 เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ดีมีแห้ง
้อสวงอยู่ไสไก่มาอยู่น้ำเนี่ยน้ำทิ้งเด้อล่ะเอ้ยมาอยู่เฮียนอยู่ซ่าน
สนุกสุขสำบายอยู่นี่แหละเนาะ
น้ำลูกน้ำเต่ามาตุ่มพี่ตุ่มน้อง มาตุ่มหมู่เอี่ยโดน
มาเด้
ยาสายอยากเก็บยาสายอยากเป็นให้สวงให้เศร้าลูกก็ได้ก็ให้พักง่ายสายสวยออกหนี้
อ
อยู่ดีมีแห้ง
ยาสามารถตองเนี่ยตองทิ้งให้สวงให้เศร้าให้เล่ามีความสุขความเจริญเด้อล่ะเอ้ยนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอน
โอ้ยจะแก่จามหยังดอก
นั่นตัว
ตื่นก็ให้ได้เงินแสนพุ่นละ เราเฮ็ดเพียงตีนก็ให้ได้เพียงตาไหลมาคือน้ำออกบ่อกอสลานี่ล่ะมา มาอยู่เฮียนอยู่ซ่านลูกเอ้ยล่ะเอ้ยหายเคราะห์หายเข็นเด้อน้องเอ้ย
มานี่ยับออกผู้ผูกเรา
ไผมาไปผูกพุทธาเด้
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อล่ะเอ้ยหายเคราะห์หายเข็นพญาติหยังพันไหลหนี้
เห็นแต่อันคือโฆษณายาสีฟันบับบับอยู่
คุณพระรักษาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันลงนำรักสม
ไปพาย่ำใด เงินไหลกองทองไหลมาเด้อบัดนี้
เอออยู่ดีไม่แห้งค่ะนี่
รักษาเจ้าแม่ธรณีเจ้าดินเจ้าหญ้ากระได
เก็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มี
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีไม่แห้ง
ของขวัญปีใหม่จ้า
ให้ตุ่ม พี่ตุ่มน้องให้ตุ่มเอื้อยตุ่ม
จ้าอยู่ดีมีแห้ง
จ้า
ใต้เด้อล่ะเอ้ย
กันผูกอาศัย
ตุ่มนุ่งตัว
อาศัยต่อไป
มันจะอายมากอายหยัง
บ่หวานก็จะสิขึ้นดูละ
น้ำสมมันบ่นั่นดอก
บ่สมบ่สมกูก็บ่กินแต่มาที่เฮ็ดงานกินข้าวเดียวเลยนกก็ย่อยนมกิน
เห็นบอกเห็นบอกข่อยกินเนี่ยเกี่ยวกับสปายไหมไอ้ท้องข่อยขึ้นยังบ่เปลี่ยนสปาย.
เดี๋ยว